นี่นี่
แม่น
นี่ลักษณะนี่ก็คือเป็นนมแต่ว่าต่อไปนี่เกิดมันผสมกันจากอาทิตย์สองอาทิตย์มันจะเห็นนมขึ้นตุ่มเป็นขาวๆเลย
อ๋อ
แล้วนี่มันนี่เป็นจุดดำๆอยู่ เป็นตัวอะไรอ่าหกยังนี่ครับเนี่ยอันสูงนี่อันสูงนี่กันลงได้อยู่ เนี่ยอันอันน้ำตั้มเนี่ยหาอย่างกับของเลยผมบอกเลย
เลยตัดไม้อัดทับครับ
คันค่าถ้าที่ใส่แบบนี้ใช้สังกะสีดีกว่าครับหรือเป็นไม้อัดดีกว่า
มีสังกะสีหลายครับ
เออใช้สังกะสีเก่าดีกว่าปิดนั่นดีกว่าเพราะว่ากันตัวนี้ปุ๊บ มันโดดขึ้นมาปุ๊บมันอากาศมันก็ออกเลย อันสูงว่าเป็นหยังครับอันสูงเปิดไปก็บ่เป็นหยัง
นี่แรกเฮ็ดบ่อร่วมว่าเฮ็ดบ่อร่วมอยู่
ครับ
เป็นไงกายมันแพร่มันหยังวะ
อืม
ไอ้เป็นเฮ็ดไปข้างหลังพุ่นล่ะ
อ๋อครับ เอาใส่น้ำกันไปยังไงครับ
เอาอันคู่ใดเอาอันนี้ก็ได้ครับแล้วแต่
เจ็ดบอเนาะ
เดี๋ยว
ก็คือไปแต่ว่าไม่ได้จับสุดเลยครับอย่าไปไปประมาณนี้นี่ประมาณนี้ เอาครับย้อนเลย
อันนี้เทคใหม่บ่ครับนี่
แม่นครับ พอหนูบางตัวมันคือกันครับก็คือการเดินทางค่ะมัน ตกหลุมตกหยังสีมันก็สิหายก็ตกใจสินะเอาเอาบ่ละตัวกับบ่ละตัวบ่ละตัวบ่ละทายนี่จะมาใส่หาตัวหกตัว อย่างที่ผมใส่มาเดี๋ยวผมมันยัดเพียงในหลายเป็นอย่างที่ หนูมันจะสิว่าตกใจมันสิว่าต่ำโกงดังมันจะสิว่าแตกจังซี่นะ
ครับ
เขาเอาหนูใส่กันก็ต้องเอาเพียงทีละหลายนะครับเด้อเพราะว่า บ่พี่ครับบ่พี่
อันนี้เฮาอันใส่อันเฮาใส่เฮาใส่บ่อร่วมได้ได้บ่ครับตัวนี้
อันนี้
อันที่ว่าอัน เฮาเฮ็ดบ่อร่วมใส่ได้ได้บ่หรือเฮาอยากได้ผลดี
ได้อยู่ครับแต่ว่าบ่บ่เบิกหุ่นแรกหุ่นสองอะได้อยู่หุ่นสามหุ่นสี่มาออกบ่เบิกครับคือมันหนูมันเป็นเพศมันเป็นสัตว์แล้วมันสิให้กันก็มันเป็นเบา อ่ามื้อนี้แค่อาจจะที่บ่ต่อไปอาจจะเป็นร้อยแล้วขยายได้เท่านี้แล้วเนาะจะให้พ่อเลี้ยงหนูนะอ่าก็เห็นเห็นดีด้วยใช่ไหมคนที่เห็นได้แบบแบบไหนอ่าของพี่ที่เห็นเนี่ย โอ้นอนถอนแน่เนี่ย โรงเรียนเนาะโรงเรียนพ่อไม่อย่างธรรมดาสิเนาะ เลี้ยงไม่ได้ลูกก็เรียกผมมาดูฝั่งนี้แล้วเลี้ยงแค่สองเดือนก็ได้ลูกแล้วพี่ตัดสินใจนานไหมครับตัดสินใจนานไหม หรือเปล่านะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับมามื้อนี้ก็มาพอกับอ่าหนูนาเล็กฟาร์มนะครับเนาะมื้อนี้นะครับก็มาส่งหนูกับผมนะครับชุดลูกฟาร์มนะครับเนาะชุดเล็กใกล้ๆกับผมอำเภอน้ำพองนะครับเนาะอ่าบ้านท่ากระเสริมเออบ่แม่นนะครับเอาผิดนะครับบ้านหนองแสงนะครับเนาะตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะก็สามสิบตัวครับพี่น้องนะครับเนาะลืมนั่นลืมนี่มื้อนี้นะครับส่วนสิออกมาฮอดพี่ใดนะครับก็สี่โมงกว่าห้าโมงกว่านะครับแล้วก็ไปทำธุระในขอนแก่นไปหาซื้อของพร้อมนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบื้องกันกับผมมาบ่ว่าที่จังไดนะครับเนาะอ่าแนวแถบขอนแก่นเฮากำลังเริ่มเลี้ยงหลายนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อกันนะครับเนาะ ก็สมบุกสมบันพอสมควรครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับเนาะหน้าฝนก็ ทางเลจักน้อยกับผม พระจอกออกมารับนะครับเนาะโยข้างโรงเรียนนะครับโยข้างโรงเรียนบ้านหนองแสงนะครับเนาะตำบลท่ากระเสริม นะครับ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮานี่นะครับเนาะ ทางเขาก็อยู่กลางวัดครับผมซอยบัตรโรงเรียนเลยนะครับเนาะ เพิ่นเลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับเนาะเลี้ยงไว้หลังบ้านนี่บ่ ยังนี่ครับเนี่ยอันสูงนี่อันสูงนี่กันลงได้อยู่
มันว่า
เนี่ยอันอันน้ำตั้มนี่หาอย่างกับของเลยผมบอกเลย
เลยตัดไม้อัดทับครับ
คันค่าถ้าสิใส่แบบนี้ใส่สังกะสีดีกว่าครับหรือเป็นไม้อัดดีกว่า
มีตั้งสีลายครับ
เออใส่สังกะสีเก่าดีกว่าปิดนั่นดีกว่าเพราะว่ากันตัวนี้ปุ๊บ มันโดดขึ้นมาปุ๊บมันกันมันก็ออกเลย อันสูงบ่เป็นหยังครับอันสูงเปิดไปก็บ่เป็นหยัง
นี่แรกเฮ็ดบ่อร่วมบ้านเฮ็ดบ่อร่วมนี่
ครับ
จะน้อยกายมันแพร่มันหยังวะ
อืม
ไอ้เป็นเฮ็ดไปข้างหลังพุ่นล่ะ
อ๋อครับ เอาใส่น้ำกันไว้ยังไงครับ
เอาอันคู่ใดเอาอันนี้ก็ได้ครับแล้วแต่
เจ็ดบอเนาะ
เดี๋ยว
ก็คือมันมีอยู่สามสิบตัวสามสิบสามกับผมแถมมาสุดหนึ่ง ที่นี่ครับก็เอาใส่ เอาหาเอาไปหาก่อน บ่แม่นบ่ได้มีเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดตัวตัวนั้นมันบ่
ครับ
เอาไปซี่ก่อนครับเอาไปเต็มซี่บ่ก่อนแล้วเขาก็เอาอีกกัน อันนี้ซี่เนาะมันเป็น มันเป็นหกหกชุดก็เอาตัวผู้นั่นนี่ก่อนหกชุดตัวแม่ไปได้หนีก่อนสิบสองตัวตัวผู้นี่หกตัวตัวแม่สิบสองตัว เราเขาเห็ดบ่อแล้วเขาจะง่ายออกไปครับ บ่อตัวนั้นแล้วจะง่ายออกไป เพราะไม่ยังดอกมันยันมันสิออกได้มันนั่นมันต่ำหมดครับคือขันบ่อต่ำแบบนี้มันต้อง
เอาหกเอาหกก่อนก่อนก่อนนั้นก่อน
ก็คือเอา เอาที่บ่อนี่ก่อนครับผมสองบ่อนี่เอาตัวผู้ไว้หกตัวมันเหลือหรือเอาตัวตัวแม่ไว้สิบสองตัวยังมันไหนก็ยังจับไปด้วยกัน
อืม
ก็ได้เอาเอาเอาซุ้มเหนียวใส่ไปก่อนนอกนั้นเขาก็จังเอาเอามาใส่ยังแยกเอาสองบ่อนี่ไปไปใส่ให้มันครบกันถ้าเหมือนที่เป็นสิบเอ็ดบ่อ
ครับ
เนาะปล่อยสั้นมาสิบแถมอีกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาเลยก็ได้
คือหัวอาหารมานี่แหละ อาร์ตบนใหญ่เลย ลองหนึ่งแรกลองเบิ่ง
จับจับจับหนูนี่การจับหนูนะครับเนาะอย่ามาจับไปไกลจังสี่เด้อไอ้ย่ามขึ้นจังสี่มันยิงโง่ผ่อนได้แล้วสี่ก็ไปจับอาจจะไม่จับไปปลายแต่ว่าไม่ได้จับสุดเดียวจับไปปลายประมาณนี้นี่ประมาณนี้เอาครับย้อนเลย
อันนี้เทคไหมบ่ครับนี่
แม่นครับ
ไป
พอหนูบางตัวมันคือกันครับก็คือการเดินทางขันมันตกหลุมตกหยังสีมันก็สิหายก็ตกใจสินะเอาเอาบ่ละตัวครับบ่ละตัวบ่ละตัวบ่ได้ถ่ายนี่จะมาใส่หาตัวหกตัวอย่างที่ผมใส่มาเนี่ยผมมันยัดเพียงในหลายเป็นอย่างที่หนูมันยังสิว่าตกใจมันยังสิว่าต่ำโกงดังมันยังสิว่าแตกจังซี่นะ
ครับ
เขาเอาหนูใส่กันก็ต้องเอาเพียงทีละหลายนะครับเด้อเพราะว่าบ่พี่ครับบ่พี่
อันนี้เฮาอันใส่อันเฮาใส่เฮาใส่บ่อร่วมได้ได้บ่ครับตัวนี้
อันนี้
อันที่ว่าอันเฮาเฮ็ดบ่อร่วมใส่เลยได้บ่หรือเฮาอยากได้ผลดี
ได้อยู่ครับแต่ว่าบ่บ่ work หุ่นแรกหุ่นสองอะได้อยู่หุ่นสามหุ่นสี่มาออกบ่ work ครับคือมันหนูมันเป็นเพศมันเป็นสัตว์แล้วมันสิให้กันก็มันเป็นวาวจังซี่
ๆอืม
เฮ็ดได้อยู่แต่บ่ work ครับเพราะว่าคนเฮ็ดมาหลายแล้วว่าสิเลี้ยงหนูใช้ร่วมกันนี่ล่ะบ่ได้ผลครับส่วนมาก
แต่ว่าเบิ่งซุ่มฟางเขาเขากับโปรโมทเขามันมันก็เอาใส่ส่วนคนในเบิ่งกันตัวนี้นะ
แม่นครับตัวกันบ่ได้ตัวกันซื่อๆเฮ็ดแต่ยามมันดีให้กันเบิ่งแต่ว่ายามมันมีปัญหาบ่อัปเดตให้กันเบิ่งครับ
โอ้ แม่นครับแม่นที่เป็นไก่ตีละถ้าลงคิดตะโตตีดีดิ
แม่นครับอันนี้นี่เอาใส่ซี่แล้วเนาะไอเอาตัวปูใส่หันเลยเด้อเอาใส่สุดตัวเลยนะครับเด้อตัวปูหนึ่งสอง
สอง
จับไปปลายนะครับเด้อจับไปปลายสองสาม
โอ้ยตัวหนูมีกำลังใจอยู่บัด
สี่ แม่นบ่
แม่นครับพอได้มีกำลังใจมัน
<laughs> ถ่ายรูปนึงอ่าเอาเอาใส่ไปบ่อนี่นะครับเอาใส่บ่อนี่อันนี้ใส่บ่อเมียอ่าไม่ใส่บ่อเมียหก
บ่กัดกันดีครับ
มันทำมากัดกันบ่เขาเอาเพียงใส่นี่แหละครับเจ็ดเอาเจ็ดตัวนะครับเด้อเอาเพียงยัดใส่หันไว้มีเพียงบ่
นี่ครับนี่
เอายัดยัดมายัดใส่หันไว้ก่อนบ่กัดดอกก็คือมันบ่ได้แย่งผู้ตัวผู้ตัวแม่กันก็ยัดใส่ไว้ก่อนแต่ว่าคือเนี่ยบ่บ่พอไปพันเท่านี้ครับบ่พอไปพันนี่เขาเอาเอาใส่มือเลยเขาเอาเพียงใส่เป็นอย่างที่ขาดมันบ่สมยอมกันนะเจ้ะมันสิอาจสิการหางกันหลังกันจังซี่นะแต่ขันเฮาสิร่วมหมูแบบเนี้ยบ่ว่าหนูรุ่นใดก็ตามเฮาต้องเอาเฟียงใส่บ่ให้เขามีหม่องหม่องแบบเป็นไอ้เป็นช่องพื้นที่โล่งจังซี่นะคันเขาเบิ่งไว้จังดีให้เขาแล่นซุกเฟียงได้จังซี่นะโอกาสที่ให้หนูบ่กัดกันมันสิสูง
เราต้องเข้าจัดการตัวนี้
แม่นครับต้องขอจัดการเลี้ยงหนูบ่ยากครับแต่ว่ามันก็มีเทคนิคมีวิธี
โอ้ย มันร้านตัวให้ผมมีแล้วร้านมันช่วยหน่อย
บ่ว่าอยู่อยู่ว่าอยู่ไสหรอกครับเขารับแต่ออเดอร์คือกันหมดผมไปส่งหนูนี่คือกันหมดจุ่มไหนซื้อทอ
นะครับมันเริ่มภาพห้องภาพแบบ
ครับ
ว่าแถวลงไว้ก่อนแบบจะขายยาไปหน้าเห็นตัวหนูก่อนสินะเขาบอกแบบแบบแบบผมบอกเขาเรียนหนู
ครับ ครับ เอาตัวแม่สักก้อนครับเด้อตัว
แม่ โอ้เบิ่งจนหวานเบิ่งคลิปนี่ ไปบอกอยู่
<laughs> เอาอีหลีครับอีหลี
แห้งเบิ่งแห้งมาก
คือเขาเขาคือเลี้ยงไก่นี่แหละ
เบิ่ง คลิปหลายปานนี้
คือเลี้ยงไก่แหละครับเบื้องแรกๆคือเขาจะหาวิธีเบื้องเบื้องอยู่หันละ
เบิ่งจนหลอน
ครับผม เอาใช้บ่อเป็นบ่อเอาใช้บ่อแหลกเลยครับใช้บ่อแหลกเลย
อันนี้โอ้ตัวแม่นะครับนี่
แม่ครับ ตัวแม่มันก็เห็นตัวหน่อยก็ตัวผู้จังน้อยครับผม
สาม
เอาใส่บ่อนี้ครับ
สามตัวนี้สามตัวนี้เขาใส่เขาใส่อาหารประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าใส่อาหารเขาใส่เบื้องจะกำมือหนึ่งครับสมมติเอาใส่หาใส่ถ้วยก็ได้ มือแรกใส่เครื่องถ้วยมือสองอะคันมันกินมันก็จะยับขึ้นไปจังซี่นะ แต่ว่าพอแม่พันธุ์เอออันนั้นใส่ซองเลยครับเอาใส่ไปดิ
สอง
คือหนูหนูแม่เนี่ยก็จำเป็นต้องพอแม่พันธุ์เนี่ยก็จำเป็นต้องใส่หลายครับผมใส่หลายมันก็อ้วนซื่อถ้าห้องก็คือใส่แล้วห้องก็ต้องเบิ่งว่ามันกินหน่อยกินเม็ดกินบ่หยังสินะ อันใส่แล้วกินแล้วมันก็จังลดลงครับผมมันบ่เสมอไปเด้
มันเจอคำว่ายิ้มมันสิ
เอาใส่เบิดเอาบ่ปีครับซองไป
สองครับ
ซองแล้วเนาะใส่บ่ปี ขันบ่อิ่ม เอาก็จังขันมันเหมือนเขาก็จังเพิ่มขึ้นจังซี่นะเพราะนั่นก็คือมันสิเหลือเหรียญไปซื่อเพราะว่าลักษณะหนูนี่ก็คือ อ่าถ้าชาติญาณของเขานี่สิเหรียญมากกว่ากินครับผม
ตื่นมันคือไทย
แมนแมนแมนครับคือมันมันสิมันสิเป็นขาวๆขึ้นเลยตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งมันบ่เห็นนมได้ตัวนี้ ปึ๊บเนาะ เดี๋ยวนี้ก็คือ มันบ่เห็นนมเลยครับนี่นี่นี่
งาน
นี่ลักษณะนี่ก็คือบ่เห็นนมแต่ว่าต่อไปนี่เกิดมันผสมกันจากอาทิตย์สองอาทิตย์มันจะเห็นนมขึ้นตุ่มเป็นขาวๆเลย
อ๋อ
แล้วนี่มันนี่เป็นจุดดำๆอยู่ เป็นตัวอะไรอ่าหก
โอ้โห
หก
โอ้ปล่อยมาหลายตัว
เจ็ด ต้องปล่อยยัดจานครับว่าเป็นยังว่าเป็นยังเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง
ตัวเมีย มันตัวหน่อยก็ก้อนสูงมาเนาะ
สิบสามแมนครับแมนแมนสาม
ถ้ากบนี่ตัวเมียตัวใหญ่ก็ก้อนตัวเล็ก
สาม สี่
เพราะว่าสองมือนี่สองมือนี่นี่สิติดละกันเลย